เอาละคลายความสงสัยในเรื่องของ constant voltage กับ constant current ตอนนี้ตั้งไว้เนี่ยก็คือ แปด เซลล์ นะ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า โวลต์ ก็คือประมาณ สามจุดสี่ โวลต์ต่อเซลล์ กระแสอยู่ที่ สิบ แอมป์ ตอนนี้หน้าเครื่องมันจะขึ้นว่า ซี วี ก็คือ constant voltage ทีนี้ถ้าเราปล่อย จ่ายไฟเข้าไปที่แบตเตอรี่ ตอนนี้มี หนึ่งจุดแปด กว่าๆแรงดันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ในขณะที่กระแสจะนิ่ง อันนี้คือ constant current เดี๋ยวพอ แบต เริ่มประจุไฟจนถึง สามจุดสองห้า สามจุดสาม สามจุดสี่ อยู่แถวๆนี้แต่ละเซลล์เนี่ย กระแสจาก เก้าจุดเก้าเก้า เนี่ยจะเริ่มลดลงแทน ตรงนั้นจะเริ่มเป็น constant voltage ก็คือแรงดันจะเข้าไปยืนนิ่งๆ ที่เราเซตไว้คือ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เดี๋ยวกระแสจะเริ่มลดลง ตอนนั้นคือ ตัว ซี ซี ตรงนี้ก็จะหายไปกลายเป็น ซี วี แทน อันนี้ในกรณีที่ แบตน็อกนะครับ อันนี้เรากำลังชาร์จแบตด้วยอุปกรณ์ชาร์จแบตแบบเฉพาะทางเลย